ใครเป็นเหมือนคู่ของฉันกับแฟนบ้าง เราสองคนทะเลาะกันโคตรบ่อย ทะเลาะกันทุกวันทุกชั่วโมง ทะเลาะกันตั้งแต่เรื่องเล็กยันเรื่องใหญ่ นี่เธอเห็นเสื้อเราไหม ฉันจะเห็นได้ยังไงไม่ใช่เสื้อของฉันสักหน่อย ก็เธอเป็นคนซักไม่ใช่หรอ ฉันเป็นคนซักแล้วไง ฉันจำเป็นต้องจำเสื้อผ้าของเธอให้ครบทุกตัวเลยเหรอ แค่เสื้อตัวเดียวเธอยังไม่มีปัญญาหา ก็ไม่รู้จะไปทำมาหากินอะไรแล้ว ถามแค่เนี้ยต้องด่าด้วยเหรอ ก็มันน่าโดนไหมล่ะ นี่เธอวันนี้เราจะกินข้าวกับอะไรกันดี อะไรก็ได้ งั้นหมูกระทะไหม ไม่เอาอ่ะ กลัวอ้วน งั้นไปกินอาหารตามสั่งกันเถอะ ไม่เอาอ่ะขี้เกียจนึกเมนู งั้นกินก๋วยเตี๋ยวไหม ไม่เอาอ่ะเบื่อแล้ว งั้นไปกินส้มตำไก่ย่างกัน ไม่เอาอ่ะเมื่อวานเพิ่งกินไปเอง ถ้าอย่างนั้นก็หากินใครกินมันละกัน นี่เธอทำไมเข้าห้องน้ำนานจังหลับอยู่หรอ เออใกล้เสร็จแล้ว ให้ไวเลยนะฉันปวดฉี่จะแย่อยู่แล้ว เธอเนี่ยชอบแย่งเวลาเราเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยเลย ทำธุระเสร็จแล้วทำไมไม่ยอมกดชักโครกเนี่ยแฟนคนนี้ นี่เธอเข้าห้องน้ำเสร็จทำไมไม่รู้จักกดชักโครกมันเป็นภาระของคนอื่นนะรู้ไหมเรื่องแค่นี้เองเธอก็กดชักโครกให้หน่อยสิก็คนมันลืมอ่ะทำไงได้ นี่เธอวันนี้เราขอไปนั่งจิบไวน์กับเพื่อนนะเดี๋ยวค่ำๆจะกลับ อยากไปก็ไปสิ จริงเหรอเธอใจดีจังเลยอะถ้าก้าวเท้าออกจากบ้านแล้วไม่ต้องกลับมาคุยกันอีกเลยนะโหเธอพูดแบบนี้เราใครจะกล้าไป วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์อยากรู้จังเลยว่าแฟนเราจะให้อะไรเป็นของขวัญนะทำไมวันนี้เธอดูอารมณ์ดีจังเลยอะเธอรู้หรือเปล่าว่าวันนี้เป็นวันอะไร วันนี้วันอังคารไงทำไมหรอ แล้ววันอังคารน่ะมันตรงกับวันที่เท่าไหร่ วันที่ 14 กุมภาไงทำไมล่ะ ลองนึกซิว่ามันมีความสำคัญยังไง ไม่รู้สิทำไมฉันต้องมีแฟนแบบเธอด้วยเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ไง อ๋อ เธอพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกก็จบ เล่นทายปัญหาอยู่นั่นแหละ แล้วนี่เธอไม่คิดจะเตรียมของขวัญหรือดอกกุหลาบมาให้ฉันบ้างเลยเหรอ ไม่ต้องมีก็ได้มั้ง ไม่ได้ เธอไม่โรแมนติกเลยอะวันพิเศษแบบนี้เราต้องมีของขวัญให้กันสิ เหมือนฉันไม่สำคัญในสายตาเธอเลยอะ ทำไมเธอถึงชอบชวนเราทะเลาะจังเลยเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกนะว่าเราสองคนจะอยู่ด้วยกันอีกนานแค่ไหน เรามาใช้วันเวลาดีๆร่วมกันไม่ดีกว่าหรอ ส่วนดอกไม้เนี่ยถ้าเธออยากได้เดี๋ยวเราขับมอไซค์ไปซื้อให้ ทำไมแฟนของฉันไปซื้อดอกกุหลาบนานจังเลยเนี่ย เฮ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โทรจากโรงพยาบาลนะคะ แฟนของคุณประสบอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ชนเสาไฟฟ้าเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุค่ะ
ไม่จริง ไม่จริง ไม่คิดเลยว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายของเราสองคน จริงๆแล้ววันนี้ไม่จำเป็นต้องมีดอกกุหลาบหรือของขวัญอะไรให้กันก็ได้ ขอแค่เราได้อยู่ด้วยกันก็พอ แต่ฉันน่าจะคิดได้เร็วกว่านี้ ถ้าฉันไม่งี่เง่าอยากได้ดอกกุหลาบ เธอก็ไม่ต้องมาตายอย่างน่าสงสารแบบนี้